สวัสดีค่ะ ปุ๊ แอ๊บแบ๊วนะคะ กลับมาถึงบ้านก็อันดับแรกปอกมะพร้าวก่อนเลยค่ะ อันดับต่อไปก็ขูดมะพร้าวนะคะ กลายเป็นหน้าที่หลักของปุ๊ไปแล้ว ได้สี่ใบแล้วค่ะ นี่ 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 <laughs> วันนี้ปอกแค่ห้าใบค่ะ ใบสุดท้ายแล้ว